มันเป็นจั่งใด มันเป็นจั่งใด
แล้วเห็นแคบหมูที่
มันเป็นจั่งใดจั่งเอาดากมาดันกัน โอ๊ย
แล้วเห็นแคบหมูที่อยู่ในรถอะ
อยากบ่
แฟนเป็น FC
ไปไหม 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 เออเออ
ถ่ายรูปให้ไว้ให้แฟนเบิ่งแดนแฟนเป็น FC เหรอ
เอาถ่ายรูป อุ๊ยบ่ใส่หมวกแล้วบ่งามเลยอะ ไปเอาหมวกมาใส่
ให้คนมาติดตาม คนติดตาม5,000แล้วบ่
ไหน
ป๊าด คือขึ้นไวแท้
ของพ่อบอกของพ่อคือเร็วนะ ของหนูยังอยู่3,000อยู่
5,000แล้ว
แต่แค่เนี่ยบอกว่าคนเบิ่ง TikTok ที่เท่าใดนะ
อยากกินต้องได้กิน
เกือบร้อย
ส้มตำ
แล้วอยู่ปตทอะไร
ถามมันเบิ่งก่อน เขาเอิ้นปตทหยัง
ฮะ
อยู่ไส
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่อุดร
โอ้อยู่ว่าอุดรมันอยู่หม้องใด
เรา เลี้ยวมาเส้นรอบเมืองทางที่ไปสามพร้าวนั่นแหม
บอก
แม่น
ล่าสุดเราก็เข้าอุดรแล้ว
เราจะอ้อมเส้นรอบเมืองไป
มาถึง
แต่ว่าก็เห็นหมูปิ้งอยู่เดะ โอ๊ย ขอโทษค่ะ เอาจักคลิปหนึ่งดูล่ะอุ๋งอิ๋ง ต๊อกต๊อกแหม เอาคลิปหนึ่งไว้เว้ย
ลืมไปเลย
มาพาเล่น
เออต้องจั่งซี้ ฝากติดตามต๊อกต๊อก พ่อเอกด้วยนะคะ
ออก
คันเห็นอั่น
พระเอกด้วย
คันเห็นอั่น
เออบ่ทันได้เปลี่ยนชื่ออยู่มันบ่มีชื่อ
ไปล่ำใส่จ้า
มาแต่หนองคาย
ไปสุดสาครจ้ะ
ไป
ไปสุดสาคร
สมุทรสาคร
<laughs> ไปสุดสาครจ้ะจ้ามาจ้าจริงจ้า
มาแต่หนองคาย
ขอถ่ายรูปน้ำแน่
ได้ค่ะ ได้เลยจ้า
พาเล่นเด้ออย่าลาถ่ายรูปก่อน
โอ้ย
เอา
ค่ะ
เอาก็มีดอกไม้
อย่าฟ้าว
ได้ข้าว เสื้อคนเนี่ย
มายัง
ป๊าด คิดฮอดพ่อนนท์เด้ คิดฮอดพ่อนนท์เด้ เห็นจั่งซี้
ขอบคุณนะคะถ่ายไหม
เออ
ถ่ายไหม
คิดฮอดพ่อนนท์
ขอบคุณค่ะ
คือจั่งใด
FC น้องอุ๋งอิ๋งคือน่ารักแต่ว่า
เฮ็ดจั่งใด เอ้า คือมีอันนั้นอยู่ในน่ะ
อ๋อ มันเป็น
ออกมาหาที่นี่แล้ว
โปรแกรมแต่งหน้าเนาะ
ตั้งเวลาก่อน
เอาตั้งเวลาก่อน
ไม่เป็นไรบ้าง
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ เฮ้อเฮ้อ เบิ่งทรงหัวใจใจอ่อนแอแลมาแพ้นางเฮ็ดจั่งซี้บ่เฮ็ดจั่งซี้บ่ตารักตารักพี่น้องพ่อเพิ่นน่ะ นี่แหละจ้า ความน่ารักของพ่อกับลูก ลิขสิทธิ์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  ลิขสิทธิ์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 ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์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  เอาเราก็ต้องมีอั่นทางเอาตัวรอดของเราไปเดะ
แม่น
เราสิไป
ไอ้ไทยของหนูว่าหันแหม
เออ
มึงไปถือแต่หึงบ่รู้
เป็นหยังหยุดบ่ กดหยุดบ่
เออ
เอาใหม่บ่เป็นหยัง
ก็อยู่เสย
ถามว่าเราเฮ็ดหยังสี่คนนี้ก็คือเราถ่ายคลิปกันเพื่อจะท่าแม่หน่อย อุ๊ยพี่จี้ เราไปซื้อมาส์กหน้าไหม
เป็นมาหน้าเซเว่นเหรอ
ใช่ ซ้ำเราคิดพ้อ
เมียว เอ้ยเห็นหนังเรื่องนั้นแล้วเขาเลี้ยงแมวน่ะ
ในซีรีส์ในแอปวิวน่ะ
อืม
เลี้ยงแมว
มันเลี้ยงแมว
โอ้ย
กู้เพื่อนมันอ่ะเพื่อนมันเลี้ยงแมว
โอ้เลาจริงจังเดะคันว่าต๊อกต๊อกนี่ คุณอุ๋งอิ๋งเลาจริงจังเดะ เบิ่งท่า <laughs> เบิ่งท่าตั้งกล้องเบิ่งท่านั่ง เอาแล้วชวนพ่อมาเล่นใหม่แล้ว ลูกพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด <laughs> นี่ล่ะ แบ้นี่ล่ะสิพาพ่อรวยอะ
แม่เนี่ยนะครับสิพาพอรวยนะ
<laughs> สอนพ่อเพิ่นเต้น
เอาคือรุ่นเด็ด
เราต้อง ที่ว่าจะเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวหน่อยอะไรไหม แต่ก็คงแม่กับใครล่ะ แค่ไหนเที่ยวเนาะ
พี่จี้ ไปป่าบ่
อ่าบ่อยากหยังเลยอ่ะ
บ่
เออ
บ่อยากเข้าป่าบ่
อืมบ่อยากเข้าป่า
อยากกินชาบักนาวเว้ยข้อย
พู้น อันนั้นแซ่บกว่า
ไปซั้น ชาบักนาว ชามะนาว ชามะนาว ชามะนาว
นะ
ท่องมาแค่ชามะนาว ชามะนาว
มะนาว ชามะนาว
ชามะนาว ชามะนาว ชามะนาว ชามะนาวอย่างเดียว อย่างเดียว อย่างเดียว ชามะนาว
ไม่พ้นเลยนะ ไม่พ้นที่นี่
ชามะนาว ชามะนาวอย่างเดียว
เออโอเคเดี๋ยวให้ตอบ
นี่เห็นบ่ปตท.เลี่ยงเมืองเนี่ยจะให้ข้อยว่าจั่งใดก็มันเลี่ยงเมียง ชามะนาว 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 ชาแอปเปิ้ลมันไม่มีชามะนาว
เดี๋ยวนี้ไม่มีออกคาเฟ่
ไม่มีเพราะว่ามี
อ๋อ
Amazing ไง ชามะนาวชามะนาว
ไม่รู้ที่ทำมา
ชามะนาว
ไม่ต้องคิดผิดเหรอ
ชามะนาว ชา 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 มะนาว โอ้ ชามะนาว ชามะนาว ชามะนาวไหม
ที่อยากไปเซเว่นแต่อย่าพูดเดินทางหรอก
ชามะนาวไหม ชามะนาว
เซเว่น ไม่ใช่หมอ
เยลลี่หลับ
ไม่ เราไม่ได้กินเยลลี่หรอก
เยลลี่อะไร
หรอก
ชามะนาว ชามะนาว ชามะนาวนะ ชามะนาว ชามะนาว ใส มันอยู่ใสใสบ่มีดอกมากหนาอิหยัง บ่มี ไม่มีหรอก
เอ้าเห็นงานทำไมไม่เห็น
ไป ชามะนาว ชา มะนาว ไปจ่ายตังค์ ชามะนาว ชามะนาว ชามะนาว
ละลายก็คนไม่ทัน
ชามะนาว นาว นาว ชามะนาวบิน ชามะนาวบิน บิน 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 บิน
เกี่ยวกันด้วยเหรอ
ชามะนาวบินแล้ว เบิ่งทรงหัวใจ ใจอ่อนอะไรมาแพ้นาง
แล้วทำไมกล้องเธอสดจังเลย
เออ สีสดมาก จะได้8 นาทีแล้วว่ะ
ยัง
ไปกับท่านได้คือกัน ดาราข่อยไปไสล่ะ เปลี่ยนมุมติอันฉากนี้งามกว่า
เสียง
ไส
เอาไม่เลยก็ได้บ่
ได้ยินไหม ก็เป็นยังไงมันบ่มีเสียง
เอาใหม่
เอาใหม่ต่อ เอาใหม่ เอาใหม่ อย่าฟ้าวโพสต์เด้อกด save ก่อนเด้อ กด save